หลายๆหมื่นนะครับเดิมๆนะครับไม่ต้องไปล้างนะครับล้างนี่เหลือหลักพันทันทีนะวันนี้นะครับพบกับต้าสำโรงแล้วนะครับก็จะเอากรมตำรวจที่แบบฟอร์มสวยๆปกติแล้วถ้าเกิดฟอร์มไม่สวยอ่ะรุ่นเนี่ยจะหลักพันนะครับแต่ถ้าเกิดฟอร์มสวยๆมีเส้นคออย่างเงี้ยครับจะหลักหมื่นนะครับอย่างนี้หลักหลายๆหมื่นนะครับถ้าเกิดสวยๆถูกใจอย่างเงี้ยครับสู้ไม่ถอยอันนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับขัดเงาก็ดูตรงสังกตินะครับอย่างเงี้ยสังกติก็จะมีเงาๆแล้วก็จะมีเส้นคอเต็มๆอย่างเงี้ยครับจมูกสำคัญมากนะครับพระเนี่ยต้องดูตั้งแต่ปลายเกศเลยนะเม็ดพระศกเส้นคอเต็มและผิวเดิมๆลุงๆอย่างนี้อย่าไปล้างนะครับถ้าล้างอย่างนี้คือจบชีวิตเลยนะครับแบบนี้อย่างเงี้ยถ้ามีแบบนี้นะครับฟอร์มแบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ครับหลายๆหมื่นนะครับเดิมๆนะครับไม่ต้องไปล้างนะครับล้างนี่เหลือหลักพันทันทีนะนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกรมตำรวจที่คิดว่าสวยๆนะครับมาได้เลยครับยินดีต้อนรับอย่างที่บอกนะครับกรมตำรวจเนี่ยครับอันเนี้ยจองแค่ห้าร้อยบาทนะครับอย่าประมาทนะครับบางทีอาจจะได้เงินหลักหมื่นหลายๆหมื่นนะครับดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆมีอยู่นะครับเป็นกล่องแดงๆลักษณะแบบนี้นะครับลอง add ไลน์หาผมนะครับแอด ที ไทยแลนด์ ห้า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  หรือไม่ก็ปักหมุดมาที่ต้าสำโรงต้าเราเลยกระดันสำโรงนะครับด่านสำโรงสิบสี่นะครับซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเอามาให้ผมประเมินได้นะครับมียิ่งเยอะยิ่งดีครับคือถ้าเกิดสมมติเราจองมาเยอะยังไงก็ต้องมีสวยบ้างแหละครับแต่ว่าไม่สวยก็มีนะครับเพราะว่าพระเขาเป็นพระหล่อมาแล้วเขาสร้างหลายแสนองค์ครับบางทีเขาหล่อมาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีนะครับคืออาจจะโชคดีแค่ว่าผิวดีครับแต่ว่าเราต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าฟอร์มดีไหมส่งมาหาผมนะครับได้ทุกเนื้อเนื้อเงินก็ได้สามกษัตริย์ก็ได้ทองคำก็ได้นะครับสร้างหลายแสนองค์นะครับลองไปหาดูนะครับสวัสดีครับ